สำนักงานคลังจังหวัดนครพนมขอประชาสัมพันธ์ โครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ ตามประกาศคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต เรื่องโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ 8 กันยายน 2566 กำหนดให้โครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการเปิดเผยข้อมูลโครงการก่อสร้างภาครัฐ เพื่อให้ภาคประชาชนรับทราบ และสนับสนุนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบข้อมูล เพื่อให้โครงการก่อสร้างภาครัฐเกิดความคุ้มค่าและโปร่งใส โดยเมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง ในแต่ละปีงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือผู้มีอำนาจในการพิจารณางบประมาณแล้ว ให้แจ้งข้อมูลโครงการก่อสร้างที่เข้าหลักเกณฑ์ ไปยังคณะอนุกรรมการคอสภายใน 15 วันทำการ นับแต่วันที่ได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณ เพื่อพิจารณาคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการคอส ทั้งนี้การแจ้งข้อมูลให้ดำเนินการผ่านระบบคอส สำหรับโครงการก่อสร้างที่ต้องแจ้งข้อมูล ต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด 3 ลำดับแรกของหน่วยงานราชการ ระดับกรมหรือเทียบเท่า 2. เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไป ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล 3. เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด 3 ลำดับแรก ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ 4. เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด 3 ลำดับแรกของรัฐวิสาหกิจ 5. เป็นโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุด 3 ลำดับแรก ของหน่วยงานของรัฐอื่นนอกเหนือจาก 1-4 6. เป็นโครงการก่อสร้างที่หน่วยงานเจ้าของโครงการมีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการคอส เมื่อได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการคอส หน่วยงานจะต้องเปิดเผยข้อมูลโครงการก่อสร้างตลอดระยะเวลาของโครงการ และยินยอมให้คณะทำงานคอสจังหวัดหรือคณะทำงานตรวจสอบข้อมูล ติดตามตรวจสอบข้อมูลที่เปิดเผย รวมทั้งประเมินผลการเปิดเผยข้อมูลโครงการ โดยในส่วนของภาคประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ เพื่อให้โครงการก่อสร้างภาครัฐเกิดความคุ้มค่า และโปร่งใสในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ประโยชน์ที่ได้จากโครงการคอส 1. ภาครัฐเมื่อมีการตรวจสอบข้อมูลโครงการก่อสร้าง ของหน่วยงานที่ทำการเปิดเผยข้อมูลก็จะช่วยเพิ่มความโปร่งใส ลดช่องทางการหาผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจและการทุจริต 2. ภาคเอกชนทำให้เกิดการแข่งขันอย่างเท่าเทียม การทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างของรัฐ มีราคาที่เหมาะสมและงานก่อสร้างที่มีคุณภาพ 3. ภาคประชาชนได้รับประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างที่ได้รับมาตรฐาน และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนมีความคุ้มค่ากับเงินภาษีที่เสียไป
ท่านได้รับผลประโยชน์จากการก่อสร้างโครงการถนนคสลสายริมเขื่อนนี้ไหมคะ
ได้อยู่
ได้ยังไงคะมีประโยชน์ยังไงคะ
แกมะเขือเทศไปขายแล้ว
มีส่วนแถวนี้ใช่ไหมคะ
มีส่วนแถวนี้แหละ
อ๋อการขนส่งคมนาคม
ดี
ดีขึ้นเนาะ
ดี
แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่ท่านได้รับประโยชน์จากการก่อสร้างถนนเส้นนี้ค่ะ
ได้รับประโยชน์หลายอย่างอยู่ดีหลายอย่างอยู่ฝรั่งมาค่ามาเที่ยวมาถ่ายรูปมาอย่าง
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ว่าบ้านนอกบ้านนาบ้านสมบ้านแพงมันเป็นจังไดนะ เอาว่าหลายมาถ่ายรูป พวกฝรั่งฝรั่งพวกบ้านนอกบ้านนาบ้านตกที่ มันไฟมันแจ้งตะลัวเสลี่ยมันคัก คือกับอยู่ในเมืองนี่แหละอยู่ในแคมป์หาดข้ามมา ได้หลายอย่างอยู่ผลประโยชน์หลายอย่างดีดีดีได้ดี บ้านแพงเขาจังฮู้จักว่าบ้านแพงอะนะมันเป็นจังไดนะ
เห็นว่าถนนเส้นนี้คุ้มค่ากับงบประมาณที่ก่อสร้างอยู่ปะคะ
คุ้มหลายคุ้มเหลือคุ้ม หลายคุ้ม
ท่านใดสนใจต้องการมีส่วนร่วมกับโครงการก่อสร้างภาครัฐ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่ www.cgd.go.th หัวข้อโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ หรือ www.gprocurement.go.th หัวข้อ CoST Thailand หรือ Facebook CoST Thailand หรือกองความร่วมมือและความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐของกรมบัญชีกลาง และ ฝากติดตามถูกใจ Facebook CoST Thailand กันเยอะๆนะคะ